วิธีการลืมแฟนเก่า ง่ายๆเลยค่ะบล็อกเฟซมัน อย่าเข้าไปเลยให้มันเจ็บใจค่ะ ใจยายแม่มันเลยจะคบใคร รักใคร หรือว่าเยกับใคร ไม่ต้องเข้าเฟซไปแลเลย ไม่ใช่ไรไม่ใช่พอเราไปเลื่อนแลใช่ไหมเลื่อนเลื่อนเลื่อนถ้าเราคุบไลค์ยังเข้าใจไหมเดี๋ยวมันหาว่าเราไปเสือกของมันเหลาบล็อกเสียคันนั้นอะแล้วเวลาเลิกแล้วอะไม่ต้องไปเสียดายเฟซอันหนึ่งแคปกันบล็อกเลย คือแบบว่าบล็อกเสียเลยนี่ใครบล็อกก่อนคนนั้นชนะชิงกันบล็อกไปเลยค่ะ คือสวยอะคือเราบล็อกมันไงอ้าวแต่ถ้ามันบล็อกเราก่อนอะไม่ต้องคิดมากค่ะ ให้ถือซะว่าเราสวยจนมันต้องบล็อกจนมันต้องตัดใจ คือมันไม่อยากเห็นหน้าเราแล้วสวยๆเข้าไว้มันนาและอีกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือ หาแฟนใหม่ที่อยู่ยันว่ามันนั้นมันได้เทกแล้วถ้ามันเข้าแลของเราไม่ได้ เชื่อไหมมันยืมเฟซคนอื่นเข้ามาแลของเรา ของเพื่อนมันนั้นตัวดีเลยคอยแลมันต้องเจ็บใจหนัดเนียน ไม่หิดหุยก็โคลุยดักแลเคยสงสัยป่ะกับเพื่อนในกลุ่มอ่ะพูดแม่งไม่ดีเลยอีสัตว์มึงไปไหนอีเฮียมึงมาเรียนป่ะเนี่ยแต่สำหรับคนที่เราไม่ชอบ เพื่อนรักไปไหนมาวันนี้เพื่อนมาเรียนหรือเปล่าที่สำคัญเพื่อนในกลุ่มเราอะตัวดี เวลาเห็นคนที่เราไม่ชอบเดินมานี่แบบว่ามึงมึงมึงเพื่อนรักมึงเดินมานุ <laughs> กูนี่นั่งยิ้มเลย ยิ้มรับให้กับเพื่อนรักที่กำลังจะเดินเข้ามา แต่ว่าเก้าอี้ข้างกูเสือกว่างไงแต่กูไม่อยากให้มันนั่งกูเลยเอาของกูไปตั้งไว้เลย <laughs> มันไปนั่งที่อื่นคือมันแม่งไม่รู้ตัวไว้ว่าเราไม่ชอบโทรมาจังเธอไปเรียนยังคอยด้วยดิพอรับโทรศัพท์เท่านั้นแหละจ้า ได้ได้ได้เดี๋ยวคอยวางเสร็จนี่แบบว่า คือเราไม่รู้จะแบบบอกมันยังไงไว้ว่าเราไม่ชอบแต่คือแบบเพื่อนในกลุ่มก็บอกว่าเพื่อนรักซะแล้วนี่แบบว่า ยิ่งกว่าเพื่อนสนิทอ่ะ <laughs> แล้วมันแม่งเวลาทำงานกลุ่มก็ชอบมาเข้าใกล้เลยเธอทำด้วยตานี่ ทำงานกลุ่มมันอยากทำกับเธอถามกูไหมกูอยากทำกับมึงไหมชัดพี่อุบาท ถ้าวันไหนหมดความอดทนนะมึงจะบอกว่าไปใกล้ๆเลยไปไม่ต้องมาเข้าแค่กูไม่ชอบหายเรื่องกูไปที่นี่เดี๋ยวจะคุย